เรียนท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านจากทุกหน่วยงานราชการนะคะทุกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะเทศบาลนะคะแล้วก็ทุกคนเลยที่นั่งอยู่ในงานแห่งนี้นะคะโอกาสนี้ละค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการที่เราจะได้มอบถ้วยรางวัลคะแนนรวมกันแล้วนะคะ โอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะเพื่อมาเป็นเกียรตินะคะมอบรางวัลคะแนนรวมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรียนเชิญท่านนายกค่ะ รางวัลคะแนนรวมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลตะโหมดค่ะ รับเงินมูลค่า ห้าแสน บาทค่ะ ห้าแสน บาทนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มาในเสื้อสีแสดนะคะเสื้อสีส้มที่เหลือตอนนี้บริเวณด้านล่างเวทีถ้าพิธีกรมองเห็นคือวางช้อนกันหมดแล้ว วางช้อนวางแก้วกันหมดแล้วรอลุ้นผลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกับรางวัลชนะเลิศอยู่ใช่ไหมคะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มีเสียงกรี๊ดจากเทศบาลตำบลแม่ขรีใช่ไหมคะให้กำลังใจนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลคะแนนรวมกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่แปดได้แก่ขอแสดงความยินดีกับ เทศบาลตำบลแม่ขรีค่ะ สุดยอดมากยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย หนึ่งล้านบาทนะคะหนึ่งล้านบาทเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ ปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะให้กับเทศบาลตำบลแม่ขรีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ วินาทีที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้ว รางวัลชนะเลิศ ผลคะแนนรวมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ และแสดงความยิน ดีกับเทศบาลเมืองพัทลุงค่ะ สองล้านบาท สองล้านนะคะสองล้านบาท สุดยอดเลยนะคะ เทศบาลเมืองพัทลุงนะคะเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลไปด้วยเมื่อตอนเย็นนี่เองนะคะ
นะครับ นี่คือสิ่งที่ขอฝากพวกเราทุกคนนะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยกัน ทำงานเพื่อพัฒนา พัทลุงของเรานะครับ แต่ในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะกลับ ชมวงสำราญ วาไรตี้ก่อนนะครับมีน้องเออิสระ แต่อีกคนหนึ่งครับขอบอกเลยน้องโอปราครับนายก น้องตรงครับคืนนี้ โอปรานะครับเดี๋ยวจะมาบันเทิงให้พวกเราชาวท้องถิ่นได้รับฟัง นะครับก็เลย บอกว่าคืนนี้นะครับนักร้องมีหลายคนไม่ต้องกลัวอย่ารีบกลับนะครับเอาไว้สนุกสนานกินกันให้เพียงพอนะครับ ขอให้พวกเราสนุกกันเต็มที่นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ